สำหรับธาตุกัมมันตรังสีจะมีลักษณะการสลายตัวยังไงนั้น และนิวเคลียสของธาตุใหม่ที่เกิดขึ้น จะมีเลขมวลเลขอะตอมเปลี่ยนไปอย่างไร เมื่อมีการสลายตัวให้แอลฟา เบต้า และแกมมา สำหรับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ โปรดติดตามกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาทบทวนโครงสร้างของนิวเคลียสกันก่อน จะเห็นได้ว่าภายในอะตอมนะคะ จะประกอบไปด้วยนิวเคลียส ซึ่งบริเวณตรงกลางก็จะมีโปรตอนและนิวตรอนอยู่ ส่วนอิเล็กตรอนก็จะวิ่งอยู่รอบๆ ซึ่งแต่ละตัวนะคะ ก็จะมีลักษณะสัญลักษณ์ประจุไฟฟ้า ชนิดไฟฟ้า และมวลดังตารางที่เห็นนี้ โดยอิเล็กตรอนสัญลักษณ์เราจะใช้แทนด้วยตัว E มีเลขมวล0เลขอะตอมเป็น-1ประจุของอิเล็กตรอนนะคะ มีค่าเป็น 1.602 คูณ 10 ยกกำลังลบ19 เป็นชนิดประจุลบค่ะ มวลก็จะอยู่โดยประมาณที่ 9.109 คูณ 10 ยกกำลังลบ31 กิโลกรัมค่ะ แต่ถ้าเป็นโปรตอนนะคะ สามารถใช้สัญลักษณ์แทนด้วยไฮโดรเจน 1 หรือโปรตอนตัว P ก็ได้นะคะ มีเลขมวล 1 เลขอะตอม 1 มีประจุเท่ากับอิเล็กตรอน แต่เป็นชนิดของประจุบวกค่ะ มีมวลอยู่ที่ 1.673 คูณ 10 ยกกำลังลบ27 กิโลกรัมค่ะ ส่วนนิวตรอนนะคะ ใช้สัญลักษณ์แทนด้วยตัว N ตัวเล็กนะคะ มีเลขมวล 1 เลขอะตอม 0 ค่ะ มีประจุไฟฟ้าเป็น 0 หรือเป็นกลางทางไฟฟ้า มีมวลอยู่ที่ 1.675 คูณ 10 ยกกำลังลบ27 กิโลกรัมค่ะ ซึ่งสารกัมมันตรังสีเมื่อเคลื่อนที่ผ่านสนามไฟฟ้านะคะ ก็จะมีทั้งส่วนที่เบี่ยงเบนและไม่เบี่ยงเบน ขึ้นอยู่กับชนิดของประจุไฟฟ้าด้วยค่ะ โดยเมื่อเคลื่อนที่ผ่านสนามไฟฟ้า ตัวที่ไม่เบี่ยงเบนเลยนะคะ ก็คืออนุภาครังสีแกมมาค่ะ เนื่องจากว่าแกมมาเป็นกลางทางไฟฟ้า ก็จะไม่เบี่ยงเบนทั้งในสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กนะคะ แต่ถ้าเป็นเบต้าซึ่งเป็นลบจะเบี่ยงเบนเข้าหาฝั่งที่เป็นขั้วบวก แต่ถ้าเป็นแอลฟาซึ่งเป็นบวกก็จะเบี่ยงเบนเข้าหาฝั่งที่เป็นขั้วลบ ดังที่เห็นในภาพนั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะมาดูลักษณะการสลายตัวซึ่งให้อนุภาคชนิดต่างๆ มาเริ่มกันที่การสลายตัวที่ให้อนุภาคแอลฟากันเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าสมการการสลายตัวของสารกัมมันตรังสีที่ให้อนุภาคแอลฟานั้นเป็นไปดังที่เห็นค่ะ โดยเริ่มต้นจากธาตุตั้งต้น X ซึ่งมีเลขมวล A เลขอะตอม Z เมื่อสลายตัวและปลดปล่อยอนุภาคแอลฟาออกมา นิวเคลียสของธาตุใหม่หรือธาตุ Y ที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าสลายตัวให้แอลฟาซึ่งมีเลขมวล 4 เลขอะตอม 2 นิวเคลียสของธาตุใหม่ที่เกิดขึ้น ก็จะมีเลขมวลเป็น A ลบ4 เลขอะตอมเป็น Z ลบ2 หรือกล่าวได้ว่ามีเลขมวลลดลง 4 เลขอะตอมลดลง 2 เพื่อให้เป็นไปตามกฎการอนุรักษ์มวลและประจุไฟฟ้านั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น จากฝั่งซ้ายมือก่อนเกิดปฏิกิริยา ถ้าเกิดว่าธาตุตั้งต้นของเราเนี่ยมีเลขมวลเป็น 241 เมื่อสลายตัวให้อนุภาคแอลฟาซึ่งมีเลขมวลเป็น 4 แล้วเลขอะไรล่ะที่จะรวมกันแล้วได้ 241 เท่าเดิม นั่นก็คือ 237 นั่นเองค่ะ หรือลองคิดกลับดูก็ได้นะคะ ฝั่งขวามือ 237 บวก 4 ก็จะได้ 241 เท่าเดิมนั่นเองค่ะ ส่วนเลขอะตอมข้างล่างนะคะ จากซ้ายมือก่อนเกิดปฏิกิริยา ซึ่งมีเลขอะตอมเป็น 95 พอหลังเกิดธาตุสลายตัวให้แอลฟาซึ่งมีเลขอะตอม 2 ก็ต้องรวมกับ 93 ถึงจะได้ 95 เท่าเดิม เพราะฉะนั้นธาตุใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะ จะเห็นได้ว่าจะมีเลขมวลลดลง 4 เลขอะตอมลดลง 2 นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือการสลายตัวให้อนุภาคแอลฟานะคะ ถัดมาเราจะมาดูการสลายตัวให้อนุภาคเบต้ากันบ้าง ซึ่งก็จะแบ่งเป็นเบต้าลบหรือเบต้าบวก มาดูที่เบต้าลบกันก่อนนะคะ ในการสลายตัวให้เบต้าลบนั้น จากธาตุตั้งต้น x ซึ่งมีเลขมวลเป็น A เลขอะตอมเป็น Z เมื่อสลายตัวให้อนุภาคเบต้าลบหรือเลขอะตอม ซึ่งมีเลขมวล 0 เลขอะตอมเป็นลบ1ธาตุ Y ธาตุใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าให้เบต้าลบซึ่งมีเลขมวลเป็น 0 แสดงว่าไม่มีผลอะไรเลย ธาตุ Y ที่เกิดขึ้นจึงมีเลขมวลเท่าเดิม ส่วนเลขอะตอมนั้นเมื่อสลายตัวให้อนุภาคอิเล็กตรอนหรือเบต้าลบ ซึ่งมีเลขอะตอมเป็นลบ1เพื่อให้เท่าเดิมธาตุใหม่ที่เกิดขึ้น ก็ต้องมีเลขอะตอมเป็น Z บวก1 เพราะฉะนั้นธาตุใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะ สรุปได้ว่าจะมีเลขมวลเท่าเดิม แต่มีเลขอะตอมเพิ่มขึ้นมา 1 นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นจากคาร์บอน 14 ซึ่งมีเลขมวลเป็น 14 เมื่อสลายตัวให้อนุภาคเบต้าลบ ธาตุใหม่ที่เกิดขึ้นก็จะมีเลขมวลเป็น 14 เท่าเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ แต่เลขอะตอมข้างล่างนั้นนะคะ จากคาร์บอนซึ่งมีเลขอะตอมเป็น 6 เมื่อสลายตัวให้อิเล็กตรอน ซึ่งมีเลขอะตอมเป็นลบ1ก็ต้องรวมกับ 7 เพื่อให้ได้ 6 เท่าเดิม และ 7 ตรงนี้เองนะคะ ก็คือตัวที่บ่งบอกว่าธาตุใหม่ที่เกิดขึ้นคือธาตุอะไร โดยเราจะดูจากเลขอะตอมตรงนี้นะคะ เพราะว่าเลขมวลเนี่ยเปลี่ยนไปได้ตามไอโซโทปอยู่แล้วค่ะ ซึ่งธาตุที่มีเลขอะตอมเป็น 7 นั่นก็คือไนโตรเจนนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเป็นการสลายตัวให้เบต้าบวก จากเดิมซึ่งมีเลขมวลเป็น A เลขอะตอมเป็น Z เมื่อสลายตัวให้เบต้าบวก ซึ่งมีเลขมวลเป็น 0 เลขอะตอมเป็นบวก 1 ธาตุใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะ เลขมวลก็จะมีค่าเท่าเดิมเช่นเดียวกัน ไม่เปลี่ยนแปลง แต่เลขอะตอมที่เกิดขึ้นอยู่ดีๆ สลายตัวให้เป็นเบต้าบวก ซึ่งมีเลขอะตอมเป็นบวก 1 ธาตุใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ต้องเป็น Z ลบ 1 เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเช่นจากฟลูออรีน 18 เมื่อสลายตัวให้เบต้าบวก ซึ่งมีเลขมวลเป็น 0 ธาตุใหม่ที่เกิดขึ้นก็ต้องเป็นเลขมวลที่มีค่าเป็น 18 เท่าเดิมค่ะ ไม่เปลี่ยนแปลง แต่สำหรับเลขอะตอมนะคะ จากฟลูออรีน ซึ่งมีเลขอะตอมเป็น 9 อยู่ดีๆสลายตัวให้เบต้าบวก ซึ่งมีเลขอะตอมเป็นบวก 1 ธาตุใหม่ที่เกิดขึ้นก็ต้องรวมกันบวก 1 ต้องรวมกับ 8 กลายเป็น 9 เท่าเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นธาตุใหม่ที่เกิดขึ้นจึงมีเลขอะตอมเป็น 8 หรือเลขอะตอมลดลง 1 นั่นก็คือออกซิเจนนั่นเองค่ะ ต่อมาเราจะมาดูปฏิกิริยาการสลายตัวที่ให้อนุภาครังสีแกมมากันบ้าง ซึ่งการสลายตัวที่ให้รังสีแกมมานะคะ เนื่องจากว่าแกมมาเนี่ยไม่มีมวลไม่มีประจุ หรือถ้าเทียบแทนก็จะเป็น 0 กับ 0 เพราะฉะนั้นเลขมวลกับเลขอะตอมของธาตุใหม่ที่เกิดขึ้นจึงไม่เปลี่ยนแปลงเลย เพราะฉะนั้นก็จะได้ธาตุตัวเดิมนั่นเองค่ะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงสถานะ จากเดิมซึ่งอยู่ในสถานะ excited หรือสถานะกระตุ้น ก็จะกลับมาอยู่ที่สถานะพื้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นโคบอลต์ 60 ซึ่งเราใส่จุด ซึ่งหมายถึงอยู่ในสถานะกระตุ้น ก็จะถูกเปลี่ยนกลับมาหรือสลายตัวมาอยู่ในสถานะพื้น เพราะฉะนั้นการสลายตัวให้รังสีแกมมาจะได้อนุภาคของธาตุเดิม แต่เปลี่ยนสถานะนั่นเองค่ะ สรุปว่าการสลายตัวก็จะเป็นการเปลี่ยนสภาพของนิวเคลียสและมีการแผ่รังสีออกมา โดยที่นิวเคลียสของธาตุเดิมนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นนิวเคลียสใหม่นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างก็คือปฏิกิริยาที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ ซึ่งเราได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นของทั้งแอลฟา เบต้า และแกมมานะคะ ในหัวข้อถัดมานะคะ เราจะมาดูสมการการสลายตัวของสารกัมมันตรังสีกันค่ะ โดยอัตราการสลายตัวของนิวเคลียสจะเป็นปฏิภาคกับนิวเคลียสตามสมการที่เราเห็นนี้เองนะคะ ซึ่งการสลายตัวนั้น ถ้าเราให้ N0 เป็นจำนวนนิวเคลียสของธาตุเริ่มต้น ที่เวลา t เท่ากับ 0 และ n เป็นจำนวนนิวเคลียสที่เหลือเมื่อเวลาผ่านไป t วินาทีหรือเวลาผ่านไปเท่าไหร่ก็ตาม จะได้ความสัมพันธ์ว่าจำนวนนิวเคลียสที่เหลือ n ก็จะเท่ากับ n0 e ยกกำลังลบแลมดา t นั่นเองค่ะ เมื่อนำมาเขียนเป็นกราฟการสลายตัวของสารกัมมันตรังสีนะคะ มันก็จะค่อยลดลงทีละครึ่งของครึ่งของครึ่งไปเรื่อยๆ เป็นกราฟในลักษณะของ exponential ดังที่เห็นในภาพค่ะ ซึ่งกราฟตัวนี้เราเคยพูดกันไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงของการหาค่าครึ่งชีวิต ก็จะเห็นได้ว่ามันจะค่อยๆลดลงทีละครึ่งของครึ่งของครึ่งของครึ่ง ซึ่งถ้าจะนำไปวิเคราะห์ผล เราก็สามารถแปลงกราฟนี้ให้อยู่ในรูปกราฟเส้นตรงได้เช่นเดียวกันค่ะ และนี่ก็คือความรู้เกี่ยวกับการสลายตัวในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะให้เป็นอนุภาคแอลฟา เบต้า และแกมมา หวังว่าทุกคนคงจะมีความเข้าใจ และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ